สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมา สาธิตการตอนกิ่ง เสียบกิ่งมะม่วงนะครับ มา ผมตัดต้นนี้ทิ้งกิ่งทิ้งไปแล้ว ตอนนี้จะมาเสียบกิ่งเอาหลายๆพันธุ์มาไว้ด้วยกันนะครับทำไปแล้วหนึ่งนี่พันธุ์นี้มะม่วงอาถูมะม่วงแอปเปิลนะครับกิ่งนี้มะม่วง ยายกำนะครับ อันนี้ก็จะ ต้นนี้จะให้มียายกำอีก ต้นหนึ่งครับก็เลยเนี่ยครับเป็นมะม่วงยายกำขั้นตอนง่ายก็คือไปตัดกิ่งจากต้นพันธุ์มานะครับ แล้วก็จะมาเสียบที่ตอนะครับนี่ผมได้กิ่งมาแล้วนะครับ เพื่อได้กิ่งมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ การ พันพลาสติกนะครับ คือไม่ให้อากาศเข้าพันยอดก่อน นะครับ พันยอดก่อนนะครับ เราใช้ไม่ให้อากาศเข้านะครับ บางท่านก็ใช้แบบว่า เอา พลาสติกใสกลุ่มครับแต่ว่าแล้วแต่ท่านที่จะสะดวกนะครับ ถ้าไม่เอาไปใส่ก็ใช้พันยอดแบบนี้ครับ ไม่ให้อากาศเข้า ชึบ ปึ๊บครับ เพื่อความมั่นใจก็ พันจากอีกรอบนึงครับ อีกปลายไว้กันน้ำเข้าอีกรอบนึง โอเคครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็เนี่ยครับ มาบาก เนี่ยครับ บากข้างหนึ่งนะครับบากข้างเดียวเพื่อที่จะไปเสียบยอดนะครับ ต่อจากนี้เราก็มาดูที่ ตอนเสียบนะครับ นี่บากเข้ากับบากไว้แล้วนะครับปึ๊บ บากไว้แล้ว แล้วกิ่งที่บาก นี่ข้างที่ทำ บากไว้นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ ชึบ ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ พันเทปเหมือนเดิมครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้า พันเทปเหมือนเดิม เทปพันเหมือนเดิมไม่ให้อากาศเข้านะครับปึ๊บ ไม่ให้อากาศไม่ให้น้ำเข้า จนกว่ามั่นใจว่าโอเคสามารถกันได้ระดับหนึ่ง ครับ ครับไว้ ไม่ให้อากาศเข้าปุ๊บ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอาถุงมาครอบครับ ครอบนะครับ ใช้ถุงดำครอบไว้ แล้วก็มัดเนี่ยเดี๋ยวหาเชือกก่อนนะ นี่ครับ ถุงดำครอบ เอาเชือกมัดไว้ครับก็เพื่อกันไม่ให้ กิ่งมันเหี่ยวนะครับโดนแดดโดนอะไรเงี้ยอาจจะแห้งเหี่ยวตายได้ สัก 7 วันนะครับเราเปิดดูอีกที ว่ากิ่งมันยังเขียวอยู่ไหมถ้าเขียวอยู่แสดงว่า ติดแล้วนะครับ ก็เขาว่ากันว่าถ้า ก็2 ปีก็ได้ กินผลมาแล้วครับเพราะว่ามัน เป็นกิ่งก็จะนะครับ นี่คือการ เสียบยอด กิ่งตอมะม่วงนะครับเอา กิ่งหลายๆพันธุ์มาอยู่ใน ต้นเดียวกันนะครับคอย ความคืบหน้าการเจริญเติบโตเป็นยังไงผมจะรายงานอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ